ก็กลัวว่ามันจะเป็นเยี่ยงอย่าง ให้เกิดพฤติกรรมและก็วัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดในกองทัพแล้วกองทัพจะเป็นกองทัพได้อย่างไรถูกไหมครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะฮะผมคิดว่า ก็คงต้อง ถ้าหลักการสูงสุดเนี่ยนะครับในการแก้ไขปัญหาแบบเอ็นเกมเลย ก็คงต้องแก้ไขปัญหาในด้านกฎหมาย ให้ทหารที่กระทำการทุจริตนะครับ ในทุกคดีในทุกกรณีเนี่ยขึ้นศาลอาญาทุจริต คือผมบอกอย่างนี้ครับว่าการทำร้ายการทำทารุณกรรมในค่ายทหารเนี่ย ในหลายกรณีมันไม่ใช่การทำรงวินัยครับ ในหลายกรณีที่คณะกรรมาธิการการทหารสอบเนี่ย มาจากที่ทหารคนหนึ่ง ไม่สยบยอมกับกระบวนการการทุจริตภายในกองทัพไม่สยบยอมนะครับกับการประพฤติมิชอบ ไม่ยอมที่จะนั่งทับอาจมของนายทหารระดับบังคับบัญชา พอฝืนระบบนะครับไม่ยอมร่วมขบวนการด้วยก็จะถูกกลั่นแกล้งด้วยวิธีการต่างๆนานาจนสุดท้ายถึงขั้นทารุณกรรมจนถึงแก่ชีวิตหรือบาดเจ็บหนักซึ่งเข้าข่ายการกระทำความผิดนะครับฐานทารุณกรรมและซ้อมทรมาน นะครับ แล้วถ้าเกิดยังมีศาลทหารเนี่ยนะครับที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ว่า จะมีความยุติธรรมได้อย่างไรเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่มีทางที่จะทำให้วัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดเนี่ยนะครับหายไปได้ นะครับคือต้องยอมรับอย่างนี้เราเคยได้ยินมอตโต้ที่พูดกันไหมครับว่าผิดใจให้เปิดกฎผิดกฎให้เปิดใจ นะครับผิดกฎให้เปิดใจก็คือว่าถ้าทำความผิดอย่างไรหนักหนาสาหัสชั่วช้าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าอย่างไรก็ตามเนี่ยที่ยังคงสยบยอมภายใต้ระบบอุปถัมภ์ นะครับภายใต้ความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะฮะก็ยังอยู่กันได้ก็ยังวิ่งเต้นช่วยกันได้ แต่ถ้าเกิดพอผิดกฎผิดใจให้เปิดกฎก็คือว่าถ้าคุณฝ่าฝืนนะครับ ไม่ยอมทำตามคำสั่งรุ่นพี่รุ่นน้องไม่ยอมนั่งปลงอาจมการทุจริตของรุ่นพี่ที่สืบทอดกันมาก็พร้อมที่จะเปิดกฎหมายเปิดระเบียบทุกตัวอักษรเพื่อเล่นงานคุณ ไอ้วัฒนธรรมแบบนี้ผมตั้งคำถามว่าจะทำให้กองทัพเป็นที่ไว้วางใจ ของพี่น้องประชาชนได้อย่างไร กระบวนการยุติธรรมที่มันมีปัญหาไม่ใช่แค่คำพิพากษานะครับ ดูคำพิพากษาศาลชั้นต้นนี่รอการกำหนดโทษเลยนะครับ และกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนการเข้าถึงหลักฐานถูก กระบวนการในการขัดขวางมาโดยตลอด ถูกไหมฮะ พยานยังบอกว่า ลูกผมยังเล็กถูกไหมฮะ นะฮะมีการข่มขู่ถูกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยมัน ผมว่าเป็นหมุดหมายตรงกันแล้วแหละที่จะต้องเอาทหารที่ทุจริตเนี่ยนะครับซึ่งเป็นต้นกำเนิดของปัญหาเนี่ยนะครับเป็นสารตั้งต้นขึ้นศาลอาญาทุจริตให้ได้